ดมยาดมยาดม ดมโอ้ยดมมาเดี๋ยวมาดม อ่ะดมชื่นใจดมชื่นใจ อ่ะดมชื่นใจดมชื่นใจอะไรอะไรอะไร มาตามตามมาตามมาตามมา
โรคจิต
ตามมา เอาไหมเอาไหม อ่ะ
อ๋อ
เออ มามาตามมามาตามมา อ่ะดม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  ยกให้หลอดเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่อ่ะอยากจะดมเออ หอมอ่ะชื่นใจลูกชื่นใจ อ่ะโอ้ยแกเป็นลมแมวเป็นลมดมยาดมเนาะ อ่ะ กินก็มันจะกินอ่ะ อ่ะ โอ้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  โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะจะข้าม อ่ะอ่ะแบบอ่ะอ่ะยกให้หลอดหนึ่งอ่ะ อ่ะ ยกให้หลอดหนึ่งเลยนะเดี๋ยวซื้อใหม่ โอ้ย ไม่อ่ะโอ้ตกตก โอ้ย
เอาตูดมันนะทาจมูกมัน
<laughs>
น้ำ
โอ้น้ำลายไหลเยอะมาก ทำไมให้ยกให้หลอดละชื่นใจไหมลูกชื่นใจไหม ชื่นใจไหม ดูดิดูแมวดมยาดมดมใหญ่เลย ดมใหญ่เลย นะแมวดมยาดม เออตกแล้วตกแล้ว อ่ะอ่ะ <laughs> เอ๊ะดมใหญ่เลย <laughs> ยกให้หลอดหนึ่งเลยอ่ะให้ฝาด้วย หอมไหมลูกหอมไหม หอมป่ะ อันแน่อันแน่ ยังไงหอมไหมลูกหอมไหม หอมป่ะ นั่นแหละ